ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ จะไปนานะคะกำลังเตรียมของกินเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราจะเอาไปนาเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเป็นอะไรนะ นี่เลยค่ะ กับข้าวนี่เรากินไปแล้วนะคะ นี่ก็จะเตรียมมะม่วง สวนหน้าบ้านเลย สวนหน้าบ้านต้นหน้าบ้านเลย นี่นะคะ กำลังหมักแล้วก็จะเอาไปกินที่นาเวลาร้อนๆอร่อยมากนะคะ แค่พูดตอนนี้ก็น้ำลายไหลแล้ว
เขานี่
นี่กำลังคลุกเข้ากันอยู่
เขานี่อยู่
น้ำ น้ำนี่แข็งเถอะ
เขาอยู่พวกกินเนี่ยเขาเนี่ยนะ
อยู่เพื่อกิน <laughs> อยู่เพื่อกิน <laughs> ถ้าไม่มีของกินยังไม่ไป
กินก็ตายอ่ะ
<laughs> ไม่มีของกินนี่ทำงานไม่ได้ ไม่มีแรงทำงานใช่ไหม อุ๊ยอุ๊ย ถ่ายเลย นี่ อันนี้ก็คือทำตอนเช้านะคะ อันนี้ก็คือข้าวแรมฟืน แช่ข้าวแล้วก็เอาไปมั่ว แล้วก็เอาไปเคี่ยวเนาะ แล้วก็มีแบบ ปูนอะปูนใส่มันถึงจะแบบ ถึงจะแข็งตัวอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ที่เขาทำ ของหวาน เข้าชั้น อันนั้นไม่ใช่นะคะ นี่จะเป็นข้าวแรมฟืน ตัดเลยตัดเลย อุ๊ยอุ๊ย นี่ก็จะเตรียมเอาไปกินที่นานะคะ เป็นข้าวเนาะ แต่ไม่ได้ถ่ายตอนที่ทำ ก็ไปดึงปานไง
มันบ่ต้องปานเอาซะติดวะ
โอ้ทำไมติดอ่ะ
ปานทั้งหมด
มันไม่ค่อย นั่น
มันบางกว่าเยอะ
มันเพิ่งทำเมื่อเช้าเองอ่ะแล้วว่ามันนั่นเลยอ่ะ มันก็เลยแบบติด ก็ตัดไปตัดมาประมาณนี้นะ จะเอาไปกินที่นา พริกมันเราก็เตรียมแล้วเกลือผงชูรสนะคะ นี่ก็พริกจิ้ม ข้าวฟืน โอเค เสียเวลาแล้ว เราจะ ยำอันนี้ต่อก่อนนะคะ ยังคลุกเข้ากันไม่เสร็จเลย แล้วก็จะใส่ถุงไปกินที่นาค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เตรียมตัวแล้วค่ะ หลานๆก็จะไปด้วย ตอนนี้เก็บของยังไม่เสร็จแล้วค่ะ แป๊บนึง โอ้โห จะไปกันทั้งหมดเลยใช่ไหม สาวน้อย สามพี่น้องจะไปนา แล้วเราเยิ้มก็ได้ทูไม่เซไม่เซแล้วเด็ก มา ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม
มันหนังหน้าเนี่ยเหรอ
หนังตั้งนานเงียบตั้งนานไง ทำได้เอามันขึ้นได้ ขึ้นได้ก่อน
หนังเนี่ย
แล้ววางนะ วาง สาวสาว เมื่อตั้งเมย์เมื่อตั้งป้าป้าตั้งปุ่นอ่ะ โอเคไปแล้วไปทำงานก่อน วันนี้หวานกล้านะคะพี่ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย เงียบดีๆเงียบดีๆกำตังไง เอ๊ะ เอ๊ะ ฮัลโหล สุดที่ไม่เหตุการณ์นะเออแอวเนี่ย โอ้มะม่วง โอ้หนูดีใหญ่เนาะโอ้มะม่วงเขาจะใหญ่แก่ ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ ดกมากเลย ฮัลโหลฮัลโหลใครได้เยอะมาตรสองก้อเขาดู เขาดู นั่งรถอีแต๊กไปนานะคะพี่ทุกคนวันนี้จะไล่ทำงานหรือไปดูเด็กก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่งอย่าไปดูนั่งเลย โอ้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  โอ้ยขยับมากเลยอะ โอ้น่าจะไม่กันสั่นแล้วมั้งเนี่ยดูนะ นี่เราจะไปหว่านกล้าแบบนี้นะคะพี่ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยช่วยนะอะไร ฮัลโหล
เข้าเหมือนเธอ
แดดร้อนเลยทีนี้ โอ้จะถึงนาแล้วนะคะนี่น้ำ แม่น้ำเหมืองฮีด เออสองก็ดีใจเกินแล้วเนี่ย ดีใจเกินแล้วนี่
มาไม่มาโทร
ไปทางก่อน ไปทางก่อน
กัดช่องเขาเคลียร์มาเนี่ย
อ๋อ
ไว้ที่ปลา
โอ้กว่าจะถึง เหนื่อยแล้ว ยังไม่ทำงานเลยเหนื่อยแล้ว เอามาลงลงลงสาวสาวลง
มั่ว
สาวสาว
เอาอะไรมาตั้งชิ้นวัน
โอ้ โอ้ ถึงสักทีนะคะพี่โดน นี่จะต้องเดิน
ใช่
เราเป็นมาช่างกับมันมาจอม นี่ต้องเดินเข้าไปนายโน่นนะคะพี่ทุกคน นี่ เตรียมของกินมาพร้อม <laughs>
เอาเลย
ตอนนี้ก็มาถึงกระท่อมปลายนาของเราแล้วนะคะ ข้าวก็ใกล้จะเหลือง แต่ก็เราเตรียมพื้นที่ไว้ หว่านกล้านะคะ ตรงนี้เลยเนาะนี่ ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าน้องหว่องยังไม่ได้ ถ่ายเนาะเดี๋ยวค่อยไปนะคะ ตอนนี้ หิ้วของหิ้วอะไรมา เหนื่อยเลยเอาหลานๆมา ด้วยนะคะ เสียงจะไม่ออกแล้วนะคะพี่ทุกคน แดดร้อนมากวันนี้ แดดออกตั้งแต่6 โมงกว่า ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะคะ โอเคถึง ที่พักแล้วนะคะ
มาของเงินมา
พักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็จะลงไปทำงานแล้วนะคะพี่ๆทุกคน
กินข้าวสักมื้อก่อน
กินข้าวสักมื้อเหรอ
ลงกันนะ
กินมะม่วงเมื่อกี้ก่อนไหมเหมือนรู้สึกว่าหิวแล้ว
สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสาวน้อยมานา
เอ อกัดเดียว
ยื้อมือ
เฮ้ย
นั่งเอ้ย
มือสวัสดีค่ะมือ
เอ้ยเก่งนะเนี่ยนี่ ไม่สงค่ะ
กินมะม่วงก่อน
สวัสดีค่ะ กินมะม่วงก่อนว่ะ
กินข้าวกินกันตอนนี้แน่
นี่นะคะพี่ดวน
ขายของกินนี่หรอตลอด
เออมีที่นั่งที่เย็น
มีน้ำแข็งอ่ะ
บทมานำมันปัดไว้วะ
สบายเลยนะ นี่นะคะมะม่วงที่ทำมาเมื่อกี้ ชิมดูอร่อยไหม สุดยอด
มันมายิน ใครมายิน
แต่ละคนเหงื่อเต็มหน้าเลยดู แมวแมวแมว แมวแมว
ยอกเราแม่ยอกขึ้นเนาะยอกกันเนาะ
เรียกพ่อเลยนี่
เออให้เนาะ
โอ้ลงนาก่อนนะคะพี่ๆทุกคนนา บ๊ายบายน้องของมาให้การไป นี่กำลังกินน้ำแข็งนะคะทุกคนเย็นชื่นใจ ทางที่จะไปทึบเลยนะคะ นี่นะคะพี่ทุกคน พ่อกับพี่เขยกำลัง ทำข้างบนแบบนี้นะ ทำให้มันเป็นร่องแบบนี้นะคะ เพิ่งทำเองนะคะ นี่ พี่สาวกำลังรูปให้มันเนียนนะคะ เริ่มลงพอดีเลยค่ะ เราตั้งเลยป้อมมีน้ำแล้วนี่ น้ำแห้งแล้วนั่นทีป้อนะ นี่ช่วยกันรูปช่วยกันทำแบบนี้นะคะ จะได้แบบ เสร็จไวๆมาคนเดียวก็ช้าเนาะ โอ้น้ำทำได้ก็มาไหนได้ตลอดอยู่ อ๋อ
มาขาเข้าหมดเลยนี่กัน
ก็ว่าได้แดดแดดแดดมา มันไม่เนียน มันไม่เนียน <laughs> ต้องทำให้มันเนียนเนียน อันน่าตับตามีตังไหนปะ มีแต่อุ้มหน้ามะ
อ๋อมัน ตกตก
เปียกอ่ะ นี่ น้ำพึ่งขัง เข้านานะคะ ตอนที่มาพ่อยังไถอยู่เลย นี่ก็กำลังทำให้มันละเอียด สมัยเมื่อก่อนนี่มาเช้าๆเลยเนาะเจ้าเดียวเนาะ
คนเดียวหลายโหคนเดียวเพื่อน
ตอนนี้ แดดไม่ออกไม่มา <laughs> สมัยก่อนนี่โหพระอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้นเสร็จแล้ว โอเค ไปช่วยพี่สาวก่อนนะคะ ไป เอาตับตา เหมือนที่พี่สาวเอาไม้รูปหน่อย ตอนนี้อุปกรณ์ ที่น้องยังไม่มีนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์ของเรา คือจะเอาไม้นี่ ไปรูปเนาะ นี่ค่ะ ทำงานทำงาน โอ้โห เอาโดนแม่มา แต่ถึงเขียนเนี่ยต้องเห็นเนี่ยไอ้ตัวกัน
ไอ้แค่ทำไข่ไว้หึงเรือก็ ไอ้มาตั้งไข่เจอไอ้หรอ โอ้โทรศัพท์มาทางไหน เอาเดี๋ยว ช่วยพันก้าก็อยู่ประตูเนาะ
โอ้ยมาเร็ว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  <laughs> แบกอันนาลัดป่าอันยาวผมขับปอนอากาศเลยเด้
อ่าปวนเออ
ปนเนื้อละ น้ำหนักเนี่ยนักหมอกประมาณกี่กิโลเนี่ย
60 กิโล
60 กิโล เพราะว่าแช่น้ำแล้วนะคะพี่ๆทุกคนนี่ ไปแบกมามีกี่กระสอบอ่ะ ไม่ได้ยินแล้ว พ่อแบกไปทางนู้นนะคะพี่เขย แบกมาทางนี้ มีหลายท้องกันนะป้า หกท้อง6 กระสอบนะคะพี่ๆทุกคน โอเค น้องกับพี่สาว มีหน้าที่รูปตรงนี้นะคะเมื่อกี้ใช้ที่แบบกลมๆไม่ถนัดเนาะก็เลยเปลี่ยนพี่สาวใช้ไม้แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ อีกตั้งครึ่งกว่าๆยังไม่เสร็จนะคะพี่ทุกคน นี่นะคะพี่ๆทุกคน เป็นข้าวดำที่น้ำท่วมเนาะเอามาแช่ก็งอกดีอยู่นะคะข้าวมันออกรากอยู่เนาะ นี่นะคะ
มากินน้ำมั้ย
มันกินนะป่ะ
กินน้ำไหมเดี๋ยวเราพยายามจะปุ่นมาลงมาเนอะใส่เก้มาลงเนอะ
เอามาซัง
ของที่เอามาตัดของเขาเนี่ยมันห่อนป่นนะ
อ๋อ
เดี๋ยวของมันห่อนป่นเขาหวานก็มันขึ้นดู
อ๋อ แดดร้อนเกินนะคะพ่อจะเอามา บังถุงข้าวตรงนี้เนาะ6 กระสอบนะคะที่มาหว่านในวันนี้ นี่ มันร้อนเกินนะคะก็เลยจะเอา ผ้า เต็นท์มากางไว้นิดหนึ่งนะคะ นี่ยังไม่เสร็จนะคะที่รูปก็ยังไม่เสร็จตอนนี้หิวน้ำมาก หิวน้ำขอกินน้ำนิดนึงก่อนนะ จะไปแวะเอาเต็นท์มาให้พ่อ ผ้าเต็นท์ พูดไม่ชัด <laughs> น้ำแข็งเย็นๆน่าจะชื่นใจ อากาศร้อนมากนะคะ ต้นข้าวก็อีกไม่กี่วันละมั้งจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะพี่ทุกคน เป็นจังไหนเอ่ย
เหนื่อย
เหนื่อย
ฮ้อน
ไม่เหนื่อยมั้ง
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อน
แล้ว
กินน้ำเย็นๆชื่นใจ ยังไม่เข้าครึ่งเลยเนาะตอนเนี้ย ตอนนาเป็นไงมันเนาะ
ปล่อยมัน
ปล่อยมัน คนทำไร่ทำนาก็อย่างนี้แหละเนาะ <coughs> ร้อนมากนะคะ ในที่สุดก็เสร็จสักทีน้องหวังก็เพิ่งเข้ามาเหงื่อเต็มหน้าเลย เหงื่อเต็มหน้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็แล้วเรารูปที่หว่านกล้าเสร็จแล้วนะคะ พ่อกับพี่เขยยังหว่านอยู่ยังไม่เสร็จอีกนิดนึงนะคะ นั่นได้เพิ่งตื่นนี่นอนกระท่อมเถงนา สองสามคนเล่นตรงนี้เนาะแล้วก็พี่สาวก็ไปทำนา พี่สาวไปช่วยนะคะ หลานหลับแล้วก็ไปช่วยอีก ฮะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว นี่ดูเหงื่อเต็มเลย ร้อนมาก เพิ่งมาถึงตอนนี้เอง โอ้เป็นไงเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม <laughs> เหนื่อย
มีเมื่อลุกตะกร้ามามีเมื่อขี้ไปเลยพยาปตายใช่ไหมเลย
นี่มันลุกตะกร้ามา <laughs>
ยามนี้เลย
นี่นะคะ ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้ว เด็กก็ใช้งานได้อยู่นี่ <laughs> เอาเสื่อไปนู่นแล้วนะคะ
นาลองหาที่เหลืองก็จะสัมปวานกาทาง
กลับแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะพี่ทวน อ้าวได้ยาวได้ยาวปอขึ้น <laughs> โอ้ เข้าเยี่ยมเตรียมนี่คือเป็นรูป อะโล รูปปอเฮอจังบ้านน่ะ
ไอ้หงนี่ก็ไงมือพัดปีไหมเนี่ย
ตรงนี้ข้าวไม่พอแล้วค่ะ สองแปลง แปลงไหน อ๋อ
ลงมาได้มันแบบนี้
นี่กลับบ้านแล้วนะคะพี่ทุกคนห้ามก็ไม่มีนะคะห้ามก็คือเบรกเนาะ โอเคเสร็จแล้ว โอ้ let's go เอ้าทำไม แน่ อยากขับเป็นเหมือนกันนะเนี่ย ไปแล้วนะคะ ก็นี่แหละก็นี่แหละอีปอเที่ยวมาเนาะ เอาพยางมาใส่ในมันก็เนี่ย โอ้โหน้ำ กลับบ้านแล้วสาวน้อย ไปเมื่อไกลที่ก็นักที่ไกลกะ
เอามาเนาะ
มาวะ เอาเลยขึ้นเลยขึ้นเลยค่ะ สาวๆขึ้นรถเลยค่ะ
เสือนี่นางนี่
โอ้อันนี้คือ เป็นห้องซึ่งว่าพยาง
ไปพยาง
ปลายพยางที่สูบน้ำเข้านา
มาเสียมาเสีย
ถ้าแบบว่า ถ้าเรา เอาน้ำมาไม่เยอะเนาะเราก็สูบจากตรงนี้อย่างเงี้ยก็ใส่ท่อแบบนี้เนาะ เป็นผ้าแบบนี้ไปถึงนาเราอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเอาลงที่นามันก็ไม่ถึงนาเราเนาะ ประมาณนี้นะคะ เก็บเอากลับบ้านค่ะ
มาถึงเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้ ค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงบ้านแล้วกำลังจะกิน
ข้าวซอย
ข้าวซอยข้าวซอยแม่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ไฟมาไหมเนี่ยไฟ
มา
น่าจะดับเนาะ มาเหรอ
มา
ดับเลย
อ๋อเขาไปใส่แล้วนั่นดิเตาไฟกันเนี่ย
เตาไฟ
เตาไฟกันจ้ะ
นี่คือข้าวซอยนะคะเส้นสดๆที่เชียงตุง โอ้มือมึงกับข้าวๆเนี่ย
เขาก็กินที่มึงตาเขาซอยประเทศมือเนี่ย
นี่ผักเยอะเลยนะคะ ใส่ให้ใครน่ะ
ใส่หน่อยเนี่ยตัวลงนั่นน่ะเนาะ
มาค่ะมากินด้วยกันนะคะพี่ๆทุกคน
ผมไม่ได้ไปความมา
นี่ก็คือเป็น เนื้อที่ต้มไว้โอ้โห
เกลือหวานมีไหน
ชิ้นใหญ่ไป
คือหวาน คือหวานอยู่ในตู้เย็นอยู่
ผักต่างๆนะคะ กินเลยกินเลยโอ้นี่หน้าหวานมา <laughs> เดี๋ยวเค็ม ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม นี่เป็นเลือดอะไร เลือดหมู
หมูเดือดหมูเดือดหมู
โอเค กินก่อนนะคะพี่ทุกคนหิวข้าวแล้ว
ไอ้เราเร็วแล้วก็ใส่อีกช่างเราเหอะบนหน้าอ่ะ
ใช้ป้าใหญ่เนื้อมา
ก็เดี๋ยวอย่างนี้ คือหวานลูก
เผ็ดเลยนะคะพี่ทุกคนกำลังกินก๋วยเตี๋ยว
มันหมูเขาตัวตอนนี้ไร
ต่อก๋วยเตี๋ยวนี่แก
เขาเดี๋ยวเขาแค่มา
ค่ะ อร่อยไม่อร่อยดู กินก็เดี๋ยวว่านี่ ป๋าเฮ็ดตั้งเงินด่วนเข้ามาเจ้าอีนะ โอ้โห อร่อยมากนะคะ ของน้องก็จะหมดแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกระดิ่งให้น้องหว่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกัน EP ถัดไปค่ะ EP ถัดไปเหรอ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรยังไม่รู้นะคะพี่ทุกคน รอดูกันนะคะ ตอนนี้ขอกินก๋วยเตี๋ยวให้เสร็จก่อนนะคะพี่ๆทุกคน โอเค บ๊ายบายนะคะ